ครับ ผ่านไปประมาณ 4 วัน จากที่เราลุงหว่านให้เนาะครับ เรามาดูวันนี้เขียวขึ้นแล้วครับ เขียวใบตั้งเลยครับ แล้วก็มาติดป้ายนะครับ นาแปลงนี้ใช้ปุ๋ยเต่าบิน อันนั้นลุงเพิ่งหว่านได้ 2 วันข้างหลังนะครับ แต่นี้หว่านได้ 4 วันแล้วดูครับ เขียวมากเลย ต่างจากนาแปลงอื่นมากเลยครับ เต่าบิน คุณลุงว่า เออ นาละลายดี ปุ๋ยนี่ได้การมากเลย คุณลุงบอก ครับ นาคุณลุงที่คุณลุงหว่านให้วันนั้นนะครับ เรากลับมาดูเป็นยังไงครับ เขียวใบตั้งนะครับ เขียวใบตั้ง สวยมากเลย คุณลุงมาแล้ว คุณลุงไปแล้วครับ คุณลุงเดินไปนู่นแล้ว